เปิดโปรแกรมละครเรื่องเมืองแก้ว เข้มพิ้งค์พลอยจับมือท้าทายอำนาจมืดในเมืองแก้ว ร่วมทวงคืนความยุติธรรมเริ่ม 2 กรกฎาคมนี้ ช่อง 7HD พร้อมส่งละครดราม่าสะท้อนสังคม เมืองแก้ว จับคู่เคมีใหม่ เข้ม-หัสวีร์และพิ้งค์พลอย ปภาวดี ร่วมกันท้าทายอำนาจมืด ทวงคืนความยุติธรรมให้แผ่นดินรัตนบุรี ได้กลับมาสว่างสดใสสมชื่อเมืองแก้ว ปักหมุดรอชมความเข้มข้นของละครเรื่องเมืองแก้ว ผลงานจากค่ายมีเดียสตูดิโอ ที่เสิร์ฟคู่เคมีใหม่ เข้ม-หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล ในบทของนักสิทธิ์ อดีตข้าราชการที่พ่ายแพ้ต่ออำนาจมืด รับโทษแทนลูกน้อง ประกบคู่กับพิ้งค์พลอย ปภาวดี ชาญสมร ในบทของภวานี ครูสาวหัวก้าวหน้าที่ทำทุกอย่างเพื่อความถูกต้อง รวมด้วยนักแสดงมากฝีมือ น้ำผึ้งณัฐริกาธรรมปรีดานันท์ และทัพนักแสดงมากมายอาทิ เปรมอนันต์ศรีพานิช ชนกนันท์เสนปิ่น พูนพัฒน์อัฐปัญญาพล กุกกิ๊กกฎชกร พีรวัฒน์กุลนันวัฒน์ ณัฐนันท์คุณวัฒน์ เพ็ญเพชรเพ็ญกุล ขวัญฤดีกลมกล่อม เกษราวัฒนสัง อมีนาพินิจ ณหทัยพิจิตรา ตรินเศรษฐโชค ริญญารัตน์วัชรโรจน์สิริ พลอยประภัสอิสระพงษ์พร ชนัญญาพงษ์นาค สิรินุชเพชรอุไร สุรจิตบุญญานนท์ กุสุมาตันสกุล และนักแสดงรับเชิญคุณภาพอย่าง เอกโอรี ณัฐรินีกรรณสูต และจตุรงค์โกลิมาศ เมืองแก้วสร้างจากบทประพันธ์ของสีฟ้า บทโทรทัศน์โดยศัลยา กำกับการแสดงโดยต่อพงษ์ตันกำแหง เล่าเรื่องของเมืองรัตนบุรีที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของผู้นำและข้าราชการที่ไร้ซึ่งคุณธรรม พวกเขาซึ่งถูกตราหน้าว่าเป็นแกะดำของสังคม จึงลุกขึ้นสู้เพื่อท้าทายอำนาจมืด ทวงคืนความเป็นธรรมและชุบชีวิตเมืองแห่งนี้ให้บริสุทธิ์ผุดผ่องดังเมืองแก้ว ติดตามชมความสนุกสนานของละครเรื่องเมืองแก้ว ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 20:40 น.เริ่มออกอากาศตอนแรกในวันพุธที่ 2 กรกฎาคมนี้ ทางช่อง 7HD ดูทีวีกด 35 ชมสดบนเว็บไซต์ www.ch7.com และรับชมย้อนหลังบนแอป TrueVisions Now